สวัสดีครับ พี่น้อง ใส่กระสอบนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมนะครับนะครับ พัดลมที่ผมซื้อมาครับ แกะโลพัดลมนี่ครับ ว่า แบบไหนน่าซื้อแบบไหนไม่น่าซื้อนะครับนี่ครับ ซื้อแกะนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเก่ามาเก่าๆมาก็ จะไปกองที่คนรับซื้อของเก่านะครับ เครื่องใช้ฟ้าเก่าซะมาก นะครับ ผมผมเนี่ยนะครับ นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ มีเนียมชัวร์ นี่ครับมีเนียมชัวร์ครับ ไม่ใช่ทองแดงครับแบบนี้ นะครับ อายุการใช้งาน เปิดทั้งคืน ถ้าลืมดับ ไม่ครับนี่ ถ้าลืมปิดสวิตช์ นี่ครับไม่แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เหมือนกันครับนี่ครับนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยเห็นไหมครับ สีก็ยังไม่ลบ เออเดี๋ยวมัดไว้ละ สีก็ยังไม่ลบ เปิดไว้ทั้งคืนไม่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฟังไว้นะครับ ดูไว้นี่ครับไม่แน่นอนนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็พอใช้ได้หน่อยนะครับยี่ห้อ นี่ครับ อันนี้ก็ครับเห็นไหมครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยโอ้โหนี่ครับใหญ่ นะครับ ใหญ่แต่โครงสร้างนะครับ แต่ทองแดงนิดเดียว มอเตอร์ก็นิดเดียวครับ ไม่ใหญ่ครับ อันนี้ก็พอได้ครับ นี่หนักๆซื้อพัดลมนะครับ ถ้าตัวไหนยี่ห้อไหนหนักๆก็ซื้อเลยครับ ใช้ดี ใช้ได้นานใช้ทน อันนี้ก็เป็นมีเนียมครับ มีเนียมล้วนๆนะครับ ซื้อไปก็แกะขายมีเนียม ทองแดงก็ ไม่ค่อยมีครับ ก็มีอยู่ครับปะปนกันมานะครับ ทองแดงมั่งก็ โลมิเนียมมั่ง ทีนี้พลาสติกครับ ช่วงนี้พลาสติกอ่อนถูกมากครับ ถูกเป็นถูกเลยครับนี่ครับอ่อน นะครับ ก็เลยผมไม่อยากซื้อแพงไงครับ จริง คนเขาแข่งขันกันนะครับ ทุกวันนี้ธุรกิจ ของเก่าก็แข่งขันกันนะครับแย่ง แย่งกันซื้อครับ ใครซื้อได้ก็ซื้อไปครับ แต่ผมไม่ซื้อแพงนะครับ ซื้อแพงกำไรก็ลดลงค่าแรงค่ารถ ค่าน้ำมันไม่คุ้มนะครับ บอกไว้ก่อนไม่ค่อยคุ้มนะครับ นี่ครับ ทีนี้ ซื้อมาก็ไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่ามันขายได้หมดนะครับ ที่ขายไม่ได้ก็มีเยอะของพัดลม โดยเฉพาะ นี่ครับ นี่เลยครับ ที่ผมแกะออกนี่เลย นี่ครับนี่ครับ ถ้าชั่งกิโลขาย อันนี้ถ้ามาแกะ น็อตออกครับเหล็กนี่ครับเหล็ก ปูเจียวนี่ เขาไม่ซื้อนะครับ บอกไว้ก่อนนี่ครับ ไม่ซื้อ แล้วก็นี่อีกอย่างครับ ขยะนี่ครับ ขยะนี่ อันนี้เป็นพลาสติกครับ ถ้าเป็นของยี่ห้อเป็นเหล็กพอขายได้ครับ แต่เป็นพลาสติกนี่โอ้โหขายไม่ได้ครับ นี่ครับ ขายไม่ได้ นี่ครับ เป็นขยะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ของแท้ ขายไม่ได้ครับทีนี้ไปทิ้งที่ไหนครับ ไม่มีที่ทิ้งโอ้โหปัญหานี่ครับ ครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ